เฮ้ย cutscene ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีลุกดีลุกดีลุกเฮ้ยดีลุกอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมุมกล้อง ไม่ทำหรอก ดีลุกมาแล้วโอ้จับอุ้มเลยต้องหาต้องหามุมกล้องดีหน่อย
เฮ้ย มัน โอ้โอ้โหครับทุกคนครับสวัสดีครับเราอยู่ใน Genshin Impact ครับในการปั๊มเวลครับถึงสิบหกครับเพื่อไปเล่นกับเพียนเพียนนะอยู่กับดาคอนิกครับ ผู้แนะนำครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราเป็นผู้ไกด์เองนะเพราะวันเราเข้ามาเล่นไม่ได้
เออ
เข้ามาเล่นไม่ได้เพราะคอมระเบิดอะนะ
ของระเบิดเขาเป็นไกด์ไกด์ผมนะฮะ
เออเป็นไกด์แทนกันละกันถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้รู้อะไรมาก
แล้ว แล้ว
ไม่ค่อยรู้อะไรมาก
เออ นี่จะมีผู้เชี่ยวชาญอีกคนยังไง
เออใช่
เขาไม่ไม่มาเขาไม่มาเขาไม่มา
เขาไม่ว่า
เดี๋ยวแล้วเตาเตาแก๊สเอ้ยเตาแก๊สดิ <laughs> อยู่ไหนนะ
เฮ้ยจำจำฐานแรกได้ปะฐานแรกเลยที่ที่ที่มาครั้งนั้นอ่ะที่ว่ามันจะมีการสอนปิ้งปิ้งอาหารอ่ะเออไปไหม
เรื่องอะไร โอ้ไปกันทดสอบไปเรื่องอยู่ไหนวะอ่าอันนี้เมืองลมนี่เมืองลม
นั่น
มันแถวนี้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 วะ
ตรง เออตรงนั้นแหละเออ teleport ไปเลยก็ได้นะ
เออไม่เสียของไม่เสียอะไรใช่ไหมถ้า teleport ไป
ไม่เสียอะไรเลยไม่เสียอะไรไม่เสีย
มีอยู่มีอยู่
รวมว่ามีอะไรบ้าง
มีอยู่
เอา chicken อันนั้นก็ได้นะเออแต่แล้วเราก็ปรุงอาหารเลยปุ้ม อืมเป๊ะเลยโอ้สมบูรณ์แบบ
โอ้สมบูรณ์แบบยืนยัน อีกสักอันอีกสักอันอีกสักอัน
เออไปเลย เออ
โอเคครับแล้ว
เออ
กินกินยังไงนะอีพูดเลยพูดเลย
เออไม่รู้อ่ะเออพี่ไม่ค่อยได้เล่นน่ะพี่ไม่ได้เล่นน่ะ
อ่าแล้วผมปล่อยขึ้นขึ้นเตา
ภูมิ ภูมิ เออกดเออเป็นกระเป๋าขึ้นมาดิ มันแท็บอ่ะ
ใช่ปะ
เอ้ยไม่ต้อง ต้องกดเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
แล้วก็ไปตรงอาหารนะเออ
อู้ โอ้มันก็มีเนี่ยฮะ
โอ้มีไก่ด้วยมีไก่ด้วยกด
แอร์น้องให้น้องแอมเบอร์น้องแอมเบอร์กิน
กดใช้กับแอมเบอร์แอมเบอร์แอมเบอร์จะตายแล้ว
พิซซ่าเลยพิซซ่าเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ยภูมิเรา
ฮะ
เราต้องใช้อาหารเล็กๆสิภูมิเราไปใช้อาหารใหญ่ไปกดฝึกเดียวอ่ะโอ้แย่แล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่รู้โอ้โหดูดิจุกเลยจุกเลยจังหวะนี้แอมเบอร์กับลิซ่าจุกเลย
แอมเบอริซ่าจุกเลย
แล้วก็
อ่าเลือดเต็มแล้วจ้า
แล้วก็ไปกระเตอะที่ไหนวะ นี่เหรอ เอาแล้ว teleport มันต้องเดินไปอ่ะ
เออ
เนี่ยมันต้องเดินไปวะ
อ่า teleport ไปกลับ teleport กลับไปที่เดิมก็ได้นะไปตรงนั้นน่ะนาเอ้ยเดี๋ยวนะ เออว่าภูมิภูมิเราภูมิเรายังไม่ได้สำรวจ tele สำรวจตัว teleport เลยภูมิแล้วเราจะ teleport ยังไงวะ
เออว่ะไป สู้บน tele
เออไปไปกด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 นำทาง
สู้บน teleport
เออกด
ครับอ่าหมอนี่คุยหน่อยไหม
โอ้ ฉันฉันฉันกำลังทำหน้าที่ลาดตระเวน
ชัดชัดชัด โอ้ทำไมต้องยืนแบบตะเบ้เลยตะเบ้ตะเบ้อยู่ไรช่วยกันเหรอ
ไม่มีหรอก อะไรวะเนี่ย
เกี่ยวกับการลาดตระเวนเหมือนจะไม่เคยคุยในเมืองมาก่อนเลย
เออเกี่ยว
นอนสิ
แต่ถ้า ถ้าเกี่ยว
โอ้
ทำไมมันมีสัญลักษณ์แปลกๆด้วยว่าไอ้ตรงเกี่ยวกับการลาดตระเวนอ่ะมันมีแบบกล่องด้วยอ่ะเหมือนเป็น side quest ได้ทำเลยอ่ะ
เออ เออมันแต่แต่แต่ไม่แต่ไม่ทำอ่ะไม่ไม่เราเราเราต้องยืนยันอย่างว่าเราจะ
รู้สึกเหมือนเป็น side quest ได้ทำเลย เราไม่ทำ เฮ้ยเราต้องเล่นเวลเวลถึงสิบหกเราจะได้เป็นเล่นกับคนนั้นไง
แล้วพื้นที่ เออคนคนนั้นไงไม่บอกไม่บอกไม่บอกกับใครอ่ะ
อ่ะอ่ะ ไปกันเลยจ้า เฮ้ยเปิดแมปอีกทีดิเฮ้ยกิกกี้ตอนนี้
เอ็ม นี่เหรอเอ้ยเราจะไปกันเช็คกันก่อนข้างบนนี้
เออเดี๋ยวเราไปเช็คข้างบนอ่ะระหว่างนี้ก็ตกกิกกี้นะ
โอ้ โอ้อีกี้เราก็อยู่กับมันตั้งนานแล้วอ๋อเฮ้ยตั้งลงตั้งโล่ว่ะเฮ้ยอีกี้มันเปลี่ยนไปว่ะ
เฮ้ยเราเฮ้ยเราต้องเฮ้ยดูภูมิดูโล่ดิโล่มันเป็นไรโล่มันเป็นไม้เว้ย
ไม้ อ๋อ
เราต้องใช้แอมเบอร์จริงสวนไปเลย
เบอร์ประโยชน์ อ๋อ
ไม่เอา
เอาใหม่อ่ะเอาใหม่อ่ะโอ้มันดูดูมันดูมันเต้นดูมันดูมันมันร้อนร้อนร้อนลน โห
เฮ้ยโอ้
เฉียวหัวเมื่อกี้
มีคนยิงธนู มีคนเป็นแอชลีย์ ติว
หน้าไม้เลยนะโอ้ my god
เฮ้ยจริงพลาดเหรอวะ
ว้าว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 อยู่
โอ้ แอชลีย์ แล้วอย่างนี้ต้องไปมีดเลยอย่างนี้ต้องเข้าไปมีดเลยเมเลเลย
แล้วก็ลากอเพื่อน
อ๋อ
กลายเป็นโกโก้เลย
โอเคเฮ้ยหยิบอันนั้นไปก็ได้นะจริง
โอ้โอ้หยิบของ โอ้ เอ้ยแล้วนี่
เป็นไม่รู้สิเราเอออันนั้นอ่ะต้องตกอ่าไม่
ถามว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ย
หอกอ่ะ
ปริมแอโร่เฮ
ดามหอก
เฮ้ยเคส
เนรันเดนราว
ไม่ไม่เก็บเห็ดเหรอเออ
เอาไหนโอ้เห็ดเหรอโอ้โอ้โอ้ไม่เห็นเห็ดอ่ะ
เมื่อกี้มี เออ
เก็บหินไม่ได้ไหมบอกเลย
เฮ้ย แร่ แร่ไปด้วยไม่รู้ดิสำหรับตอนแรกตอนแรกๆที่พี่เล่นพี่พี่เก็บทุกอย่างเลยไหม
อ๋อแล้ว
เออ
มีประโยชน์ตอนท้ายปะ
เออ เอออันนี้อยู่ตามทางพี่เก็บหมดเลยไหม
โอ
พี่ยังไม่รู้เหมือน้กันว่ากระเป๋ามันมีเต็มหรือเปล่า
อ๋อประมาณนั้นโอเคโอเคโอเค
เออใช่เฮ้ยกระรอกโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราตีมันเฮ้ยเราตีมัน
มานี่กลับมานี่
เราตีมันไม่ได้ด้วยนะเนี่ย
โอ้เป็นเพราะประกอบอุ้ยหายไปเลย
ด้วย
โอ้แก่แล้วแก่เร็ว
เฮ้ยภูมิเราต้องใช้ลิซ่าลิซ่าปีนอ๋อ ยังพูดไม่ทันจบเลย
เดี๋ยวไว้ชีวิตผมด้วยไว้ชีวิตผมด้วย
พี่กำลังจะบอกว่าใช้ลิซ่าลิซ่าอะไรกันเอ้ย เฮ้ยภูมิตอนนี้ต้องสู้แล้วภูมิจริงเลย
โอ้โห
ภูมิภูมิอย่าภูมิอย่าแช่ภูมิอย่าแช่
โอ้ โอ้
ภูมิ อย่าแช่ดิแช่ดิ อันนี้เรายังไม่ได้ปั้นมาเลยอ๋อ
เลยมันไม่แรงอ่ะไม่งั้นมันไม่แรงเลย
ภูมิ ภูมิ อันนี้เรายังไม่ได้โอ้ยหน้าอกเด้ง
โอ้โหอย่าพูดถึงได้ไหมผมผมพยายามจะไม่มองแล้ว โอ้มันอยู่ตรงนี้
เบลซิ่งนี่ อันนี้เหรอ
โอ้ ไอ้ปู่เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการก่อนจัดการก่อน เจ็บปู่เจ๊แก่
ลุงปู่
เฮ้ย
เชี่ยแก่
พี่ไม่แน่ใจว่ามันคือปู่หรือเปล่าคือตั้งแต่ที่เล่นมามันจะดูแบบ
คือรู้มันแก่คือรู้มันแก่มาก เดสลินเดอร์เอง
ไม่รู้อะเรียกว่ามันเรียกมาว่าเรียกมาว่าแก่แล้วกัน
นี่แกอุ้ย เอ๊ะมาที่ teleport โอ้ไปแล้ว
เออแหละ teleport ทีนี้แหละ เราก็เออ โอเค teleport เอ่อทำหน้าที่เสร็จแล้ว
เฮ้ยนะ นี่ตรงนี้
ทีนี้เราก็นั่นแหละไปไปข้างล่าง
แค่ลงลงโอ้เราเราเรามีนี่ดีกว่าเรามันจะได้จากเมืองลมไงทุกคน
ไปข้างล่างกัน
ไอหมอนี่ไง
โอ้ นี่คือวินสวน
แล้วอะไรน่ะ แล้วอะไรน่ะ
เฮ้ย
What the
เฮ้ยเรา
fuck แล้วเรามาไล่รำอะไรพี่น้อง
รู้ตัวใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีเกาะ
อ๋อนี่ไงเป็นน้ำต้องใช้ลิซ่าโอ้โอ้แช่แข็ง
เอ้า เออไม่ใช่
หัวแล้วใช้นี่แหละ
เป็นมันเป็นน้ำแข็งที่ยิงมา
แอมเบอร์แอมเบอร์ใช้แอมเบอร์
โอ้ปลิวเลย
โอ้แค่นี้
โอ้ปลิวเลย
โอ้แค่นี้ก็ตายแล้ว โอ้แค่นี้ตายเหรอ
อาจจะไม่ตายนะมันจะปลิวนะ
อะไรเนี่ยกระโลกอ๋อ
เฮ้ยใช่เหรอตายเหรอ
ตายแล้วเอ้า
ตายเหรอวะโอ้
ตายแล้วมันมันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยกระจอก เฮ้ย
อ๋อไม่ได้ตายไม่ได้ตายเลยเหรอวะ
กระจอกจริงๆ
เห็นแดงๆเมื่อกี้อะ
เอ้ยมันมันอยู่ด้านมันอยู่ด้านข้างอ๋อนี่ไง
อ๋ออ๋อยังไม่ตาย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 
นี่ไงอ๋อมัน warp ได้
อ๋อละลายละลายละลาย
ได้เหรอวะคิวอาร์
ว้าวโอ้โอ้
คิวอาร์ คิว warp ได้แล้วเท่วะ
โอ
อ้าว้
โอ้โหแอมเบอร์ตายไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมันมันแย่แล้วเริ่มแย่แล้ว
เอาแย่
เวลไม่พอเวลไม่พอเวลไม่แรงแซงไม่ได้เวลเวลเวลไม่เวลไม่แรงเวลไม่แรง
ไม่ใช่นะโอ้ยน้ำแข็ง เฮ้ยบูมเฮ้ยเอาที่เดิมดีกว่าเออ
ก็มาแล้วก็มาแล้ว บูแอมเบอร์ตายไหม แล้วปลุกอะไรเขาได้อะ
แอมเบอร์ระเบิดเฮ้ย นั่นแหละเราต้องใช้อาหารเว้ยในการในการฟื้นชีวิตแอมเบอร์จะกลับมาเหมือนเดิมเฮ้ยเราเอาไก่ไงไก่แบบยัดนะยัดยัดแค่คำเดียว
ยัดนักยัดนัก ยัดนัก
เออ
กดตัวอะไรวะอ๋อกดแท็บ
เรายัด ยัดแค่คำเดียวเนี่ย
ไก่ยัดนักไปไก่ยัดนักไปเลย
เออไก่ยักษ์ไปเลยไม่ไง
มันจะเขาจะอ้วกไหมจะอ้วกไหมนะเอ้ยแล้วก็เติมให้ด้วยไอ
เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเติมด้วยลิซ่าต้องเติมด้วยอันอันอื่นพอนะแอปเปิล
เอาได้นะ
แอปเปิลก็ได้ หรือไม่ก็ ใช้น้ำแข็ง เอาเลยบูมโจมโจมตีไม่
อ๋อมาผิดตัวผิดตัวผิดตัว
ต้องใช้น้ำแข็งต้องใช้น้ำแข็งในการโจมตีนะเว้ย
こいつはどうだ？
อ๋ออ๋อตรงนี้
ไม่โจมตีที่เครื่องเว้ย ไปเลย ตีเลยตีเลยตีที่เครื่องนั่นแหละตีที่เครื่อง
เครื่องเซิร์ฟเวอร์
ไม่รู้ดิเมื่อกี้เห็นมันบอกเฮ้ยว่าไม่น่าจะใช่อ่ะมันต้องใส่ skill อ่ะบูม
おとなしくしやがれ。
เดี๋ยวได้ผิดทางเนี่ยอ๋อได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้แล้วมันจะออกมาทำไมนะอ๋อเราต้องแช่แข็งแต่เราไม่มี skill แช่แข็งตอนนี้ไง
ออกมา
こいつはどうだ？
โอ้แล้วก็แข็งเลยไง อ๋อตัวละครก่อนที่มานั่นก็คือบอสน้ำแข็งนั่นเอง
โอ้ยแล้วก็ เออใช่
こいつはどうだ？
โอ้ แข็งครับแข็ง
ไม่ไงเฮ้ยบูมลืมเก็บอะไรบางอย่างเปล่า เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้มีอะไรตกไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละ
อู้
前に道がない。風域を利用して
อ๋อ
ได้ยินเสียงไพมอนเมื่อกี้ไหม
上に登ろう。
อืมเก็บมาแล้วก็วิ่งกลับวิ่งเฉียด ไปเลย
ไม่ไม่ไม่คนนี้เขาไม่มีนี่หว่าเขาไม่มีปีกมันต้องต้องแอมเบอร์มีปีกครับ อ๋อแอมเบอร์มีปีกแอมเบอร์แอมเบอร์ไม่ใช่
เออ เฮ้ยมันต้องมันต้องกระโดดมันต้องกระโดดจาก กระโดดจากเออรั้วไหมเรากระโดดจากรั้วดิ กระโดดจากรั้วแล้วก็ เอ้ยแบบว่ากด double double space double space bar
任せてちょうだい。
เออเออได้อย่างงี้เดี๋ยววะ
เออ นั่นแหละได้แล้ว ไอ้ที่สุดโอ้มาแล้ว
เอาละนี่ละหน้าประตูเลย
สวัสดีจ้า เฮ้ย
ประตูแห่งการคืนชีพ
เฮ้ยนั่นน่ะกุญแจ
แล้วก็เปิดประตู
เฮ้ยพูดเหมือน
เฮ้ย ไอ้บอสตึกนืด
ใครเคยดู
บอสตึกนืด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บอสตึกนืด
เคยเคยดูนะ ไอ้เมื่อกี้อะเคยดูไอ้ซูเปอร์แมนป่ะที่มันจะมีที่ซูเปอร์แมนอ่ะมันจะมีไอ้แท่งแท่งหนึ่งอ่ะแล้วก็ใส่ไปในรูอ่ะเอ้ยผมพูด
อ่า โอ้โห เอาแล้วก็เคลื่อนย้ายปะไอ้ที่มันเป็นสัญญาซูเปอร์แมนปะ
ดู เมื่อกี้อะเมื่อกี้อะเกิดขึ้นอ่ะนึกถึงนึกถึงเรื่องซูเปอร์แมนเลยเว้ย
これ。
โอ้แมกมาแมนนี่ว่ะซูเปอร์แมกมา ตัวตัวคิวอันตีเหรอ
この瞬間、
เฮ้ยสไลม์
お前は永遠を
โอ้
ก็เอาแล้วก็โดนโอ้โอ้แรงนะโอ้โอ้
手にす。
โอ้เสียงเสียงผู้ชายไม่เล้าใจเลยโอ้แย่ว่ะ
โอ้ไปแล้วใจเลยเสียงแข็งมาก
水元素だ。
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
これで火は消せるよな。
มันต้องไงได้อย่างนี้
そうだ、
เฮ้ย
鋭いな。
กูว่าพวกเราจะกลายเป็นโลลิคอนไปแล้วเว้ย
เออ
自由な
เออ
เออเราจะว่าไปแล้วไปไหนแล้ว
称号をもらって騎士にならないか？
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ไอ้อะ
อะไรอ่ะ
อ๋อแล้วอ๋อใช้น้ำแข็งใช้
อ๋อ
skill น้ำแข็งกด E ดิ บาดไปเลย
อ๋อนี่ไง
ไปเลยฟิว
団長にでも聞いてみるといいぜ。
ไปเลยโอเค อ่ะประตูแห่งการคืนชีพกลับมาแล้ว
โอโอเลสโก
โอ้นี่ประตูบอสไปเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เอาดีนะเปิดขึ้นมาเฮ้ยกูว่าน่าจะบอสน่าจะบอสแน่
เฮ้ย เราต้องตี
風魔龍はそれで力を吸い寄せてるのか？
โอ้โห ต้องอย่างนี้ดิวะ
ตอมเทอร์เลอร์
可能性は
โอ้อ้าว
早速や。
โอ้ตบมือให้ตบมือให้
おお、いい動きするじゃないか。
ยุ่มยอดไปเลย
まさか有能な
แท้เองก็เป็นนักรบที่ฝึกฝน
ดู
戦士だったとはな。
มาอย่างดีนี่นะ
神殿での戦いは勉強になったぜ。
เดี๋ยวไปหาเมื่อกี้การต่อสู้ตลอดเส้นทางนั้นช่างเปิดโลกให้คนเห็นได้จริงๆว้าว พูดมัน
ว้าว
อะไรวะมันมันไม่ขนาดนั้นหรอก
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ไม่ได้แบบมีแบบไงแบบคิดเองอะโอ้โอ้โอ้ของมันแน่อยู่แล้วมันไม่มีหรอวะ
เฮ้ย ของของไม่ได้อยู่แล้วเว้ย
騎士の謙虚さも兼ね備えてるとはな。
แม้แต่การเราเราอะไรเพิ่งวันที่เพิ่งมีนายก็มีเขามีอยู่แล้วนะเนี่ยว้าว
お前がモンドを救う勇士。
ความสุดยอดของนายได้ช่วยอะไรมอนสแต็ปไม่อ่านไม่อ่านไม่เอาเนื้อเรื่องเรื่องไม่ไม่หลานเราอะไรไม่รู้
きっと自由の都のあら、俺は騎士団本部にいる。そうだ。
เฮ้ยแต่เนื้อเรื่อง
เลยนี่
なんとか収穫はあった、
มันจะทำให้เราอินไปกับอิน
だろ。
風魔竜から遺跡を一つ奪うことに
ไปกับตัวเกมนะ
มันต้องตัวนี้พูดมันผู้ชายมันเสียง
成功したな。
ここからは
แข็งไว้
ชอบเลย
俺の後片付けの時間だ。
ความสุขหลังเลิกงานของพวกนายอย่างอื่นของก็ได้เลยแหละ
他に用があるなら先に戻っていいぞ。
じゃあお先。
อันนี้
พวกเราขอตัวก่อนนะ
ヒルチャールの知能で奇襲なんて思いつくわけがないと思っていたが。
หาได้พวกอะไรเลเชอร์ก็จะพวกซึมโจมตีด้วยตัวเองแน่ๆ ที่เด็กผมอยากพวกมันมันโง่ไงมันโง่เฮ้ยนี่ไง นี่ไง
ตัวนี้กันเลย
お前らの仕業だったんだな。
พอพวกแกะเอาผมต้องสู้เนี่ยในตอนนี้ที่ผมแพ้ที่ผมสู้ไม่ได้
เฮ้ยฮัตซีนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีลุกดีลุกดีลุกเฮ้ยดีลุกอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึง ไม่ทำหรอก ดีลุกมาแล้วโอ้จับอุ้มเลยสุดไปเลยเว้ย
ลุกมัน เฮ้ยแต่ดีลุกก็ไม่ได้เท่นะครับมาอย่างนั้นไม่ได้เท่หรอกไอ้ผมไอ้ผมลงมือก็จบแล้วนะครับ
แต่ไม่เคยแต่ไม่เคยเห็นมันยิ้มสักทีเลยนะ
เออ
ไม่เคยเห็นดีลุกมันยิ้มสักทีเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยเมืองแห่งลมนี่เฮ้ยจบเลยหายหมดเลยโอ้
โอ้กลับมา กลับมา กลับมาเป็นปกติแล้ว
ตี dungeon ครบไงตี dungeon ครบเฮ้ยโอ้โหตัวละครใหม่สี่ดาวโอ้ โห
ปกติดาวเลยว่ะ
น่าจะเอาน่าจะดีลุกไม่ให้กูเนี่ย
はあ、やっと全部片付いた。
อืมอืม โอ้โห
<laughs>
โอ้รู้สึก
これで
โอ้รู้สึกเกเรรู้สึกใจเกเร
モンドの元素の流れも地脈の循環も
เร็วด้วย
ห้ามตัวเองไปรักเธอ
元で騎士団に戻ってみるか？もちろん他にやりたいことがあったら
ใส่เพื่อนด้วยกันได้นะโอ้โอ้
オイラも付き合うぞ。そうだ、今後もに。
คนแปลกหน้าผู้มากับสายลมโอ้โหชื่อก็เท่
เฮ้ย โกลเด้นวิน
อารัมบลโอ้แล้วก็มีวิธีต่างๆมากมาย รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มีล้วนแต่เลเวลเพิ่มแรงผจญภัย
เออช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่ ช่วงที่เอ่อตัวเกมเนี่ยจะเริ่มปล่อยแล้วละจะเริ่มปล่อยแล้วละแบบว่าให้ทำอะไรก็ได้ตามใจแล้ว
เออ มึงจะทำอะไรก็ทำมือเข้าใจไหมมึงจะสุ่มการชาก็สุ่มเอ้ยเปิดเมนู
เออ
quest เออทำ quest แล้วไง
เออทำ quest ได้แล้วเออนี่ไง
สู่การทำ quest โอเคเอ้ยตัดเอ้ยตัดเลยไหมตัดเลยไหมตัดทำทำ
โอ้
quest อะไรเสร็จแล้วตัดเลยไหม
เฮ้ยภูมิพี่พี่มีอะไรให้เล่นเว้ย
อะไรอะไร
เราจะมาเต้นกับเราจะมาเต้นกับไอ้นี่เราจะมาเต้นกับไอ้ตัวไอ้ตัว
ไพมอน
เอ้ยดีดีแอมเบอร์ป่ะ
ตัดทำยังไง
ดิแอมเบอร์กดเลขสองสิ เออแล้วเราก็ กดกดตัว
<coughs>
E เว้ย
อีอ่ะ
มันจะเป็นตัวละครที่เราเด้งได้
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่น่ารัก
จะร้อน
น่ารัก
จะร้อนนะมันจะระเบิดมันจะระเบิดนะ
เออรู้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 เพราะว่าตอนมันจะแบบเป็นแบบเป็นมิดไงแล้วมันก็โดนแล้วมันก็สามารถฆ่าหุ่นได้อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะระเบิดนะ แม่งระเบิดเออเฮ้ยแต่พี่อ่ะแต่พี่เห็นเห็นคนอ่ะเอามาเต้นคู่กับมันด้วยนะเอามาเต้นคู่กับมันนะแบบว่าใช้ตัวละครของเราไปเต้นคู่กับมันนะในการเดินหน้าเดินหลังเดินหน้าเดินหลังอะ
เออ
แบบว่ากดจึงนึงอ่ะ กดจึงนึงเดินหน้าเดินหลังเดินหน้าเดินหลังแบบว่า
เออน่าเลยลอง
จึงจึงตามตามจังหวะคนอ่ะ
แล้วแล้วอะไรแล้วแล้วอะไรมันเด้งเด้งวะตรงนั้นนำอะไรมันเด้งเด้งวะ
เฮ้ยแวนไง
อ๋อแวนอ๋ออ๋อ
เอา
ไปไปเราปีนเขา <laughs> โอ้มันสูงมันสูงมันมันไกลแล้วต้องปีนเขาไง
เฮ้ยเออเราไป เราไปสู้ตัวนั้นไหมไอ้ตัวที่เราเพิ่งนั่นน่ะเราเพิ่ง
อ๋ออ๋อทุกคนนี้ไงทุกคนนี้ไง โอ้ยไม่ไหวเวลสองเวลสองไม่ไหว
ไปเลย เฮ้ยไม่เอาไม่เป็นไร เฮ้ยต่อยเราได้มาดูดิดูไปดูก่อนไปดูเชิงเว้ย damage มันเท่าไหร่ ไปปิ้วเลย
おとなしくしやがれ。
เอาใช้แข่งแม่ด้วยเฮ้ยอะไรวะ
แช่แข็งแช่แข็งไม่ได้เพราะมันเป็นธาตุเดียวกัน
มีโล่มีโล่มีโล่ด้วย
ปิ้วเฮ้ยเฮ้ยกดตัวอีไงกดตัวอี
<laughs> เอานี่ไปเลย
นี่นี่
เอานี่ไปเลย
เอานี่ไปกินเออแล้วมันก็จะทำแล้วมันก็จะหมกมุ่นอย่างตัวนั้นอ่ะ
อ๋อหมกมุ่นหมกมุ่นไอ้นี่มันสายหมกมุ่นนี่หว่าอ่ะ
นี่ไงระเบิด เฮ้ยอืมเออกดคิวเลย
これ。
ลาก่อนทีนี้แกก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เอาจริงๆตัวนี้มันต้านสาระแล้วเนี่ยมันจะเข้าค่อนข้างน้อยนิดนึง
อ๋อ damage เขาค่อนข้างน้อยใช่ไหมเพราะชาติเดียวกันใช่ปะ
แต่
แล้วถ้าเป็นคนเนี้ย
มันจะมันจะน้อยอ่ะ มันจะน้อย เออเนี่ยมันจะเข้าเยอะ โอ้โห
ร้อยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเสร็จสิ้นภารกิจด้วยไม่ไม่ทัน
พัน ไม่เอาอ่ะได้ตังค์ด้วย
เสียไปตังค์อีกด้วย
เฮ้ยหยิบ หยิบเลยโอ้
โอ้นี่ร้านต้องสองดาวเนี่ย
ของ
ไผ่มอนเจม
เฮ้ยไปเมื่อกี้ดิ เมื่อกี้อ่ะมันก็มีของอ่ะเอา
เฮ้ย
เมื่อกี้ก็มีของอ่ะนะ
อ๋อนั่นไงนะ โอ้ไม่เห็นไม่เห็นอุ้ยถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่มีไกด์อย่างดาคนอีกมานี่นี่กูเดินผ่านมาแล้วนะ
เฮ้ย ไอ้ใหญ่ <laughs>
เฮ้ย มองหน้าเหรอวะแค่นี้ก็มองหน้าก็แล้ว เปียกชุ่มไปเลย
เดี๋ยวเฮ้ยเออ
โอ้ล่อ
อันนี้ไม่ใช่นะเออตัวนี้ไม่ไม่ใช่ท่านะ
ล่อมันมาไงแต่มันไม่ตีมก็แรงว่ะเดี๋ยวรอฟาร์มเวลดีกว่า
เอออันนี้ไม่ใช่น้องแข็ง
อ๋อนี่ไง คนนี้มันแช่แข่งตีแช่แข่งตีไงโอ้สุดยอดเลยเนี่ย โป่งโป่งโป่ง
damage max
ไอเมย์แม่งแมนมากเลย
おとなしくしやがれ。
โคตรแบดอะ
เออ เออเห็นคนอื่นบอกว่าช่วงช่วงแบบว่าช่วงที่เราเวลเยอะมันจะหายากนะว่าแล้วจะเก็บไว้ดีกว่านะ
เออ
เก็บไว้ตอนนี้ดีกว่า
เออ
อย่าเอาไปสลายกับอะไรก็ไม่รู้
お前。
เอออย่าแบบ
โอ้
ทำอะไรกับอะไรเออ
ระเบิดแล้ว
แตกแล้วนี่อะไรเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไปพักตรงขั้นหนึ่งตรงเนี้ย
นี่เหรอ
ไม่พอหรอกภูมิไม่พอหรอกไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ด้านอยู่ด้านซ้ายอ่ะเออ
อ๋อขั้นนี้นะขั้นขั้นตรงนี้นะอ๋อ
นั่นแหละ ใช่เราต้องขึ้นไปพักก่อน
โอเคโอเค
เออแล้วเราก็หยิบสัน <laughs>
เฮ้ยเริ่มรู้ใจเริ่มรู้ใจกันแล้ว
แล้วเราก็ปีนขึ้นไปเลย
ลิซ่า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 โอเค โอ้ความคิดอะไรอีกสุดยอดจริง
แล้ว
อ่ะเปิดประตูกันเลย
เฮ้ย เทอร์โบอ่ะ
โอ้โอเคเด็กแนงไก่โอเค หมดหรือยังว่าตัว teleport เท่าที่เห็นจะได้ ดูบอกว่าจะหมดแล้วนะเวลาพิซีดเฮ้ย
เฮ้ย ภูมิไปดูก่อนภูมิเออไปดูก่อนว่าเราได้
อะไรดูไหน
artifact เยอะหรือยังได้ artifact อะไรบ้าง
ได้ artifact ในกระเป๋าเหรอ
เราต้องไปดูที่ตัวละครของเราเว้ยภูมิ
นี่เหรอ
เออไปดูที่ตัวละครของเราแล้วเราก็ไปตรง
โอ้ โอ้
artifact อะไปตรง artifact อะ
ไหนวะไหนวะ artifact artifact อ่ะ
นั่นแหละแล้วเราก็ดูเลยดูเลยว่าเรามีอะไรบ้างต้องหาเป็น
โอ้
ต้องหาเป็นธาตุไฟฟ้า
นี่อะไรวะเนี่ยอันนี้ท่าอะไรวะมันมีบอกไหมมันไม่มีบอกอะรักษาอากาศท่ารักษาท่าใบไม้เหรอท่าไม้
ต้องหาเป็นธาตุไฟฟ้า อ่า
ใช่ปะท่าใบ
เออ ไอ้นี้มันไม่มีบอกว่ะ
ไม่มีบอก
มันบอก มันบอกยังไงวะ
ไม่บอกแค่ดาวบอกแค่ดาวอ่ะบอกว่าแค่บวกอะไรอ่ะแต่เอาใส่นี่ไปแล้วกัน
เออใส่อันนี้ไปก่อนไปก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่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 ได้เสริมพลังสวมใส่เด้อ แล้วก
เออใส่
็ อันนี้นาฬิกา
แล้วเราก็
Doctor Strange
เออ
ก็นี่ ทัดไง
แล้วก็
ในจริงๆต้องทัดหูกันให้แล้วเนี่ย
เออดอก อาจจะโห เออแล้วเราก็ใส่
โห
artifact ให้แอมเบอร์ซึ่งแอม
นี่ไง
มีคนใช้ไปแล้ว
นี่ไงขวัญ ขวัญใจพี่แชมป์ขวัญใจพี่แชมป์
ไม่ไม่ไม่
ไหน
ไม่แอมเบอร์ใช้ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋ออ๋อ
ไอ้ artifact เมื่อกี้มัน
อ๋อของลิซ่าวะของลิซ่าไปแล้วโอ้
เออลิซ่าลิซ่าใช้ไปแล้ว
โหแค่นี้
เออเราต้องเราต้องใช้อันนี้แทนเออเนี่ยใส่แล้วแล้วเราก็
นี่ใส่ให้โอ้โห
ใส่ ใช่ที่ใส่
มันเอาของเหลือให้ก็ไม่รู้
เออของเหลือ
นี่ขวัญใจพี่แชมป์เขา
เฮ้ยเนี่ยต้องเอา artifact อันเนี้ยเอาเอามาใส่ใหม่ เออนั่นแหละ
นี่ไงเออโอเค
โอ้
โอเคนี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ เออเฮ้ยภูมิดูดิวันเนี้ยเราเรามาดูดิเราได้ของอะไรเยอะมากเลยนะภูมิแล้วเราก็ยังได้ตัวใหม่ด้วยโอ้สุดยอดมากเลย
เออสี่แต่ผมไม่สนใจผมไม่เปิดอ่ะผมจะ ดูโอ้โห ผมจะดูผมจะดูอ่ะอ่ะเปิดให้หน่อยแล้วกันนี่เปิดให้หน่อยครับทุกคนนี่
อืม เฮ้ย เออ เฮ้ยภูมิภูมิต้องไปตัวละครไปไปตัวละครอีกรอบนึง
อ่าไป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 ที่ไหน
แล้วก็ไปไปดูตรงลิซ่าลิซ่าไปดูตรงลิซ่าแล้วก็ไปดู ไปดูท่าท่าแบบว่าเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ย ถ้าปกติแบบยืนนิ่งๆไม่ทำอะไรก็จะแบบว่า นั่งปัด
โอ้ข้อมูลเฉพาะ
โอ้
อ๋อดูแล
เฮ้ย
ดูผู้เอ่ยเชียร์แต่ละ
ไม่มีการดูวัน ดูวันเกิดได้ด้วยวะโอ้
โอ้วันเกิด
จี
เก้าเดือนหก โอ้ เก้าเดือนหก
จันไฟฟ้า
โอ้อีกไม่กี่อีกไม่อีกอีกสองเดือนอีกสองเดือนอีกสองเดือนสองเดือนกว่า อีกเดือนเดือนกว่าเดือนกว่าโอ้ก็จะวันเกิดลิซ่าเหรอโอ้รู้สึกดีรู้สึกดี
โอ้ยสองเดือน แล้ววันเกิดลิซ่า
เรามา happy birthday กันดีกว่าเฮ้ยอันนี้สุ่มๆไปได้ไหม
เฮ้ย เพิ่มเลเวล
สักประมาณนี้ไหมใช่ปะ
เออก็ดีเหมือนกันนะ
อู้สามหมื่นห้าเลยนะ
ก็ดีเหมือนกันนะไปเลย ยืนยันได้เลยว่าโอ้
โอ้สิบสองเลยโอ้
เวล เวลสิบสอง
โอ้ โอเคเนี่ย
โอ้
อันนี้อันนี้แหละ main หลักกูเลยโอเคไม่ต้องแล้วมาแล้วอันนี้ดีไซน์
ไป
main หลักผมเลย
เป็นหลัก
main หลักกูเลยดีไซน์
อ่ะ
main หลักกูเลย โอเคครับทุกคนหมดเท่านี้ไหมหมดเท่านี้ไหมพี่แชมป์
ไป ไปละจบกันดีกว่าวันนี้ก็นะได้อะไรมาเยอะแล้ว
ได้แล้วเพียงแล้วคน
วันนี้เราวันนี้เราทั้งเข้าดันไปเออเราทั้งเข้าดันตั้งตัว teleport ฟาร์มของเปิดอีซีกิกกี้นะ
ใช่ครับทุกคน
เยอะมากเลย
ก็ได้ตัวละครใหม่ด้วยนี่
ก็ เออตัวละครใหม่ด้วยเออ
คณะแชมป์ให้สันนิษฐานว่าเขาเป็นพี่น้องกับเดลุกเดลุกไอหมอนั่นที่ไม่ยอมยิ้ม
เออ ไม่ยอมยิ้มอ่ะ ไม่
เออ
วันนี้ Poom pro to playzs ผมดาวกระดิกและเกนชินต้องลากันไปก่อน
เฮ้ยก่อนทำ บ๊ายบาย
แล้วก็บายจ้า
บ๊ายบาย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 